โดยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกกล่าวก่อนการเดินทางลงพื้นที่กองทัพภาคที่สามที่จังหวัดพิษณุโลกพร้อมคณะนะครับว่าเป็นการเดินทางไปตรวจเยี่ยมและมอบของขวัญปีใหม่ให้กับเหล่ากำลังพลและติดตามการทำงานของฐานปฏิบัติการชายแดนที่จังหวัดเชียงใหม่โดยจะมีการเน้นย้ำเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการลักลอบขนยาเสพติดตามแนวชายแดนส่วนกรณีที่ยังมีผู้เห็นต่างจากทางรัฐบาลและคอสอชในพื้นที่ภาคเหนือนั้นนะครับทางพลเอกอุดมเดชเองเชื่อว่าเป็นเพียงส่วนน้อยซึ่งคาดว่าสามารถดูแลได้โดยจะใช้วิธีในการพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งก็เชื่อว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ซึ่งขณะนี้เราก็สามารถดูแลได้นะครับใครที่มีความคิดเห็นที่ ไม่ ไม่ถูกต้องอะไรต่างๆก็ได้มีการพูดคุยกัน นะครับตามนโยบายก็ไม่ได้จะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆแต่ประการใดเลยแต่จะพยายามทำความเข้าใจนะครับซึ่งขณะนี้ ก็ได้พยายาม ดำเนินการตามแนวทางที่ ได้รับนโยบายมานี้นะครับ
โดยล่าสุดนะคะพลเอกอุดมเดชได้เดินทางไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก โดยมีพลโทสาธิตพิทรัตน์แม่ทัพภาคที่สามและหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้ขึ้นแท่นพิธีรับการเคารพและตรวจแถวทหารกองเกียรติยศก่อนจะเดินทางไปยังค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อวางผ่านพุ่มสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยาซึ่งการเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยครั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกจะเข้ารับฟังผลการดำเนินงานของกองทัพภาคที่สามในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมอาทิการป้องกันชายแดนการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศและการช่วยเหลือประชาชนที่ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทั้งภัยหนาวและการเตรียมการช่วยเหลือภัยแล้งและการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าเป็นต้นค่ะ